สวัสดีครับ ร้านแบงค์โบ๊ทนะครับ อู่โบ๊ทแบงค์หน้าทำสีรถยนต์วันนี้มารีวิวเจ้า 2020 นะครับ FC จากแถบปราณบุรีหรือเพชรบุรีนะครับผมก็มีความเสียหายของตัวรถยนต์นะครับ หน้าชนมาก็ยับพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้านประตูฝั่งซ้ายนะครับ หน้าหลัง ครับพวกคาน ครับวงกบต่างๆ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ตามขั้นตอนนะครับ แล้วแต่เทคนิคแต่ละที่ทำนะครับ แต่รับประกันว่าทำออกเราจะทำออกจากเราไปนั้นได้ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ดูคานยึดต่างๆนะครับ จุดยึด ทำเรียบร้อยนะครับแผงจิ้งหรีดแป้นปัดน้ำฝนคิ้วยางนะครับ ทุกอย่างจะไม่เปิดแป้นเบ้ากระจกนะครับ ยางรีดน้ำ ตัวปรับระดับไฟนะครับ สูงต่ำได้ปรับเปิดตัดหมอกนะครับ ฝากไปด้วยเลสเคลซี่ยอดฮิตของทางอู่นะครับ สวัสดีครับ